สวัสดีเช้าวันจันทร์ อาจารย์สุพจน์ กับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบางเขนลาดปลาเค้า การที่เราจะทำเกษตรปราณีตได้นั้น เช้ามาตื่นเช้า ผู้ดูแลสวนผู้ดูแลแปลงเกษตรนั้นจะต้องมีความปราณีตหมายความว่าความสะอาดนะครับ การที่เรามีความสะอาดนั้นบ่งบอกถึง <coughs> ทัศนียภาพบ่งบอกถึง ภูมิทัศน์ แม้ว่าที่ดินของท่านจะไม่มากนะครับ ท่านก็ต้องสามารถทำให้มันสะอาดได้เนียบได้อย่างเช่นเช้ามาเนี่ย ผม จะทำเป็นกิจวัตรประจำวัน จะต้องมากวาดใบไม้แน่นอนครับการที่เราปลูกต้นไม้ไว้ สิ่งที่เราได้หนึ่งความร่มเย็นความร่มรื่นความสวยงามแล้วก็สามารถ เก็บไว้บริโภคได้ ได้ทั้งออกซิเจน ได้ทั้งภูมิทัศน์ที่สวยขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลครับการดูแลก็ไม่ยากครับเช่นการกวาดใบไม้ซึ่งเขาร่วงมา การร่วงของใบไม้ช่วงนี้ก็มีด้วยกันหลายสาเหตุเช่น <coughs> พายุ <coughs> ฝน แม้กระทั่งสัตว์ที่นี่จะมีสัตว์เยอะมากทั้งนกกระเหว่านกกากระรอกหนูนะครับ เขาก็จะทำใบไม้ร่วงเพราะนั้นอย่างเช่นที่เห็นเนี่ย เราก็จะขวาด เพื่อเอาไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกนะครับเราจะไม่มีการเผาทิ้งนะครับ ถ้าเราขวาดเสร็จแล้วเราก็จะตัก นะครับ ตัก ที่ตักขยะเรามีเราก็จะเอาไปใส่ ครับจะมาดูนะครับว่าเราไปใส่ที่ไหนบ้าง นะครับ <coughs> เห็นไหมครับใบไม้ก็จะร่วงอย่างนี้ นะครับ ที่นี่มีทั้งต้นเสาวรสนะครับ มีทั้งต้นติ้วนะครับ นะต้นติ้วที่ปลูกไว้ แล้วก็มีทั้ง มะนาวมีทั้งตะไคร้มีหมดนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยฮะใบไม้ที่เราจะต้องกวาด เอาไปไว้เอาไปกองรวมกันไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ นะครับนี่ใบทองหลางใบทองหลางนี่ก็จะมีฟอสฟอรัสสูง นะครับ เป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับ เราก็จะมาเก็บไว้ในนี้ครับมาหมักไว้ เพื่อจะทำเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกต่อไปนะครับเราจะมีที่เก็บใบไม้ โดยการ กวาดเอามากองแล้วทับถมทับถมถึงเวลาหน้าฝนเกิดความชื้นนะครับก็จะผุพังลงไปเราก็แค่กลับออกมานะครับเราก็จะได้ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุนะครับเอาไว้ปลูกต้นไม้แทนที่เราจะยังไงครับไปซื้อดินถุงมานะครับ นี่ก็จะเห็นอุโมงค์มอนเบอรี่นะครับ นี่อย่างเงี้ย เราทำให้เกิดความสวยงามร่มรื่นได้ไม่ยาก นะครับ สวนเกษตรตามแนวปราณีตหรือเกษตรพอเพียงในที่ดิน100ตารางวา ท่านก็จะได้เห็นว่า บรรยากาศ ตอนเช้าๆจะเป็นอย่างนี้ครับทุกๆเช้า ผู้ดูแลสวนก็คือตัวข้าพเจ้าหรือผมเองนี่แหละครับจะทำหน้าที่กวาดใบไม้ นะครับ กวาดใบไม้ครับ อันนี้คือบ่อเลี้ยงปลาครับที่ขุดด้วยมือนะครับ ในนี้ก็สามารถเลี้ยงปลาได้เป็นหน้าถ้าเป็นปลาดุกนี่ก็พันตัวแต่ตอนนี้มีหลากหลายปลา นะครับปลานิลบ้างปลาหมอบ้างปลาสลิดบ้างนะครับมีทั้งบัวมีทั้งปลากระเฉด ซึ่ง เปรียบเสมือนตลาดหรือ ครัวของบ้านหลังนี้นะครับเวลา คนที่มา ดูงานนะครับเราก็สามารถเก็บเอามาทำเป็นอาหารได้ นะครับ ทุกๆเช้านะครับผมก็จะทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีโอกาส ถ่ายทำแล้วก็ส่งเข้าไปใน YouTube เพื่อให้ทุกคนได้ดูแชร์เป็นวิทยาทาน นะครับเพื่อเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้บอกแล้วไงครับ พอเพียงหนึ่งตัวอย่างดีกว่าพันคำสอน นะครับก็เขียนไว้อย่างนี้ครับพอเพียงหนึ่งตัวอย่างดีกว่าพันคำสอน นะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ สวัสดีเช้าวันนี้ที่ศูนย์การเรียนรู้ ลาดปลาเค้า66นะครับ ตามที่เคยแล้ว เล่าให้ฟังว่าการทำเกษตรปราณีตตามแนวพระเจ้าอยู่หัวนั้นมันมีความมั่งคั่งด้านอาหารเช่นไร นะครับตอนนี้กำลังจะเก็บชะอมซึ่งปลูกไว้ น่าจะประมาณสัก10-15 ต้นนะครับซึ่ง15 ต้นนั้นเป็นการปลูกแบบ สวยงามปลูกแบบได้กินด้วยทำเป็นรั้วด้วยตามภาพที่เห็นนะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าเกษตรปราณีตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนะครับดูแล้ว ทำให้เกิดความร่มเย็นนะครับความสดชื่นขณะเดียวกันก็ยังรับประทานได้ด้วยรับประทานไม่หมดเราต้องเก็บไปแจกนะครับกินแจกแลกขายตามปรัชญาของศาสตร์ของพระราชาครับซึ่งกับผมได้ใช้วิธีการดำรงชีวิตแบบนี้มาเป็นเวลา10 ปีแล้วนะครับการที่เราสอนการที่เราแบ่งปันคนอื่นนั้นผมถือว่า มันมีค่าทางด้านจิตใจมันมีความสุขนะครับซึ่งอธิบายเป็นเงินนั้นคงยากครับ การที่เราจะทำให้